قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบกับท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน นะครับเป็นประจำที่ผมจะได้กลับมาพบกับท่านพี่น้องในช่วงของอัตเตาฮีด เรื่องของอะกีดะห์หลักความเชื่อที่เราเป็นมุสลิมนั้นจะต้อง มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้ความเป็นมุสลิมของเรานั้นเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์เป็นไปตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสร้างเราขึ้นมาเพื่อให้เราเกิดการเตาฮีดต่อพระองค์นะครับท่านพี่น้องครับเนื้อหาจากตอนที่แล้วที่ผมได้นำเอา อายะห์อัลกุรอานแล้วก็หะดีษหนึ่งบท ซึ่งมีนัยยะโดยรวมที่จะอธิบายให้เรานั้นรับทราบถึงความหมายของคำว่าเตาฮีดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสร้างเราขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนนะครับวะอ์บุดุลลอฮะวะลาตุชริกูบิฮิชัยอา กุลตะอาลาอัตลุมาฮะรมร็อบบุกุมอะลัยกุมอัลลาตุชริกูบิฮิชัยอวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานานะครับอายะห์ต่างๆเหล่านี้นั้นเดี๋ยว ผมจะได้นำกล่าวสรุปอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราจบหะดีษของเราที่เรากำลังจะพูดคุยกับในวันนี้แล้วก็หะดีษที่ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้กล่าวว่ามันอารอดะอันยันซุรอิลาวะซียะติมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลาตีอะลัยฮาคอติมุฮูใครต้องการที่จะเห็นคำวะซียะห์ คำสรุปคำสุดท้ายที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้บันทึกเอาไว้ นะครับประหนึ่งว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บันทึกเอาไว้แล้วก็มีรอยตาประทับของท่านประทับ รับรองอยู่แสดงว่าเป็นวะซียะห์สุดท้ายจริงๆที่เป็น Official นะครับที่เป็นทางการ ซึ่งเป็นข้อสรุป ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขอให้อ่านอายะห์ในซูเราะตุลอันอามที่บอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งใช้อะไรอะไรเราไว้บ้างทั้งสิบประการนะครับซึ่งผมก็ได้นำเรียนกับท่านพี่น้องไปแล้วในหลายช่วงหลายตอนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอหะดีษอีกบทหนึ่งซึ่งท่านผู้เขียนนะครับก็คือท่านเชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบ นะครับได้นำเอามารวบรวมเอาไว้เพื่อให้เราเข้าใจถึงความหมายของคำว่าเตาฮีดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งเสียกับเราเอาไว้ ในวันนี้ท่านเชคได้นำเอาหะดีษของท่านมุอาซอิบนญะบัลนะครับเป็นหะดีษของท่านมุอาซอิบนญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุ กอละกุนตุรดีฟันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลาฮิมาริน นะครับว่าหะดีษบทนี้รายงานโดยท่านมุอาซนะครับท่านพี่น้องก็คงทราบดีว่าท่านมุอาซเนี่ยถือได้ว่าเป็นซอฮาบะห์ชั้นอาวุโสเป็นซอฮาบะห์ชั้นแนวหน้าที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้ถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของอิสลามให้กับท่านไว้อย่างมากมายนะครับท่านเป็นบุคคลที่มีความสำคัญจนกระทั่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ส่งท่านเนี่ยเป็นตัวแทนไปเผยแพร่อิสลามในยุคที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังมีชีวิตอยู่นะครับส่งท่านมูอาซเนี่ยไปเผยแพร่อิสลามที่หัวเมืองยามันยามันก็คือประเทศเยเมนในปัจจุบันนี้เองท่านพี่น้องลองคิดดูฮะว่าอิสลามของเราเนี่ยมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่เมืองมะดีนะห์นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพออิสลามในเมืองมะดีนะห์เนี่ยแข็งแกร่งนะครับเป็นจุดศูนย์กลางสร้างความเป็นจุดศูนย์กลางของอิสลามได้ มีผู้คนต่างๆมากมายเนี่ยเดินทางเข้ามาสู่เมืองมะดีนะห์เพื่อที่จะประกาศรับนับถือศาสนาอิสลาม นะครับท่านรอซูลใครที่มาที่เมืองมะดีนะห์ท่านรอซูลก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ที่ สอนเป็นผู้ที่บอกเป็นผู้ที่อธิบายเรื่องราวของอิสลาม ให้ให้คนพวกนั้นให้คนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยได้รับทราบและพอคนต่างๆเหล่านี้เดินทางกลับไปที่ภูมิลำเนาของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนตอเอฟไม่ว่าจะเป็นยามันไม่ว่าจะเป็น อะไรอีกล่ะแคว้นฮิญาซกลุ่มไหนก็แล้วแต่คนพวกนี้ก็จะเอาอิสลามของตัวเองเนี่ยไปเผยแพร่ให้กับกลุ่มกลุ่มก้อนกลุ่มชนของตัวเอง แต่ครั้งนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงแต่งตั้งคนคนหนึ่งก็คือท่านมุอาซอิบนุญะบัลเนี่ย ไปประจำที่เมืองยามันเพราะอะไรฮะเพราะเยเมนเป็นเมืองที่ไกลที่สุดนะครับเป็นภูมิภาคที่อยู่ที่ไกลที่สุดเป็นเมืองที่มีอารยธรรมเป็นเมืองที่ถ้าพูดแล้วถ้าเทียบกับมะดีนะห์เนี่ยเยเมน เยเมนดีกว่าฮะในแง่ของเศรษฐกิจในแง่ของฮาดอเราะห์ในแง่ของ เขาเรียกว่าความเจริญนะครับ เมืองมะดีนะห์ยังมียังมีความเป็นรองอยู่ เพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติของคนที่มาจากเมืองใหญ่เนี่ย นะครับพอเวลาไปสู่เมืองเล็กเหมือนเหมือนเรานะฮะท่านพี่น้องเราคนกรุงเทพเนี่ยพอเวลาไปต่างจังหวัดเราก็จะมองคนต่างจังหวัดเนี่ยเป็นอีกระดับหนึ่ง นะใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นฮะเออฉันมาจาก <coughs> เมืองที่เจริญกว่าฉันมาจากประเทศที่ศิวิไลกว่านะครับเหมือนฝรั่งแหละฝรั่งมาบ้านเราก็มองเรา มองเราเนี่ยเป็นคนชั้นสองมองชาวเอเชียเนี่ยเป็นคนชั้นสอง เราพอเวลาไปประเทศคนดำก็จะมองว่าคนดำเป็นคนชั้นสอง นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยต้องการที่จะตีโจทย์ตรงนี้ให้แตกว่าเอ๊ะทำยังไงนะ ทำยังไงนะเราถึงจะนำเอาอิสลามของเราเนี่ยซึ่งเป็นศาสนาของคนทั้งโลกเนี่ยเข้าไปสู่เมืองยามันให้ได้ นะครับ โดยการถ้าจะรอให้ชาวเมืองยามันเดินทางมาแล้วก็มารับอิสลามไปก็จะเป็นแค่กลุ่มพ่อค้าเป็นกลุ่มนักเดินทางซึ่งมีจำนวนไม่มากคงไม่มีใครหรอกที่จะส่งลูกส่งหลานของตัวเองจากเมืองยามันเนี่ยไปเรียนที่เมืองมะดีนะห์ เพราะในสมัยนั้นอิสลามในยามันยังไม่เผยแพร่ศาสนาในยามันก็เป็นอะห์ลุลกิตาบ ก็คือเป็นคนที่ศรัทธาในศาสนาของท่านนบีมูซาบ้างศาสนาของท่านนบีอีซาบ้างเป็นยะฮูดบ้างเป็นนอซอรอบ้างเป็นเป็นอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะเต็มไปหมด นะครับเพราะฉะนั้น ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยส่งท่านมูอาซไปนะครับ ส่งท่านมูอาซไปประจำไว้ที่เมืองยะมัน ยังไม่เกี่ยวยังไม่เกี่ยวเนื่องกับหะดีษบทนี้นะฮะแต่ผมอยากจะนำเกริ่นถึงความสำคัญของซอฮาบะห์ท่านนี้ก็คือท่านมูอาซบินญะบัลว่าท่านเป็นผู้ที่มีความสำคัญในอิสลามของเรามากน้อยขนาดไหน ท่านรอซูลบอกอินนะกะตะตีกอมันมินอะฮลิลกิตาบิฟัลยะกุนอวัลมาตัดอูฮุมอิลัยฮิชะฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอินนีรอซูลุลลอฮ์ นะครับท่านรอซูลเกริ่นกับท่านมูอาซว่าอ้ามูอาซ เจ้าเนี่ยเป็นซอฮาบะห์ที่ มีความรู้มีความเข้าใจลึกซึ้ง นะในระดับต้นๆของเราเลยนะก็คือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นเราจะส่งเจ้าเนี่ยไปอยู่ที่เมืองยะมัน แล้วท่านรอซูลก็บอกกับท่านมูอาซว่าอินนะกะตะตีกอมัน มูอาซเจ้ากำลังจะไปเจอคนที่เป็นยังไงฮะมินอะฮลิลกิตาบเป็นกลุ่มชนที่มีความรู้ในเรื่องราวของศาสนามาก่อนแต่ไม่ใช่อิสลามนะครับ เป็นเรื่องราวของชาวยะฮูดเป็นเรื่องราวของเตารอตเป็นเรื่องราวของคัมภีร์อัลอินญีลคนพวกนี้เป็นคนที่มีความรู้ ฟัลยะกุนอาวะละมาตัดอูฮุมอิลัยฮิชะฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สิ่งแรกที่เจ้าจะไปสอนเขาสิ่งแรกที่เจ้าจะไปเชิญชวนเขา ไม่ใช่ให้เขาใช้ไม่ได้ใช้ให้เขามาละหมาดเลยนะไม่ได้บอกให้เขาละหมาดเลยนะ หรือไม่ได้บอกให้เขาจ่ายซะกาตเลยนะละหมาดมีแล้วซะกาตมีแล้วถือศีลอดมีแล้ว ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งแรกที่เจ้าจะต้องไปบอกเขาบอกให้เขาพูดให้ได้ก่อนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ว่ามุฮัมว่าว่าอันนีรอซูลุลลอฮ์ให้เขาปฏิญาณตนให้เขาเชื่อมั่นในคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้ได้ก่อน แล้วก็ให้เขาเชื่อว่าฉันเนี่ยเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียก่อนเพราะว่านี่คือ keyword สำคัญที่สุดนะครับท่านพี่น้อง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ keyword กับท่านมูอาซไปว่าไปทำเรื่องนี้ให้เสร็จแล้วเรื่องอื่นทั้งหมดจะง่ายตามตามลงมา เหมือนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยประกาศเชิญชวนกับชาวมักกะฮ์ ทันทีที่อัลลอฮ์บอกว่าวะอันซิรอาชีเราะตะกัลอักรบีนอ้าวไปบอกเจ้ามุฮัมมัด ตอนนี้เจ้าพอที่จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอิสลามแล้วบอกญาติพี่น้องของเจ้าเลยไปเตือน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ไปบอกให้ญาติของท่านละหมาดก่อนเลยนะฮะไม่ได้ไปบอกให้ญาติของท่านจ่ายซะกาตก่อนสิ่งแรกที่ท่านไปบอกกับญาติพี่น้องของท่านในสมัยที่ท่านยังอยู่ที่เมืองมักกะฮ์ก็คือให้พูดคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ลาอิกูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตุฟลิฮู โอ้ชาวมักกะฮ์ทั้งหลายพูดคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สิแล้วพวกท่านทั้งหลายจะเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ในทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ที่สำคัญในอาคิเราะห์แน่นอนครับ ดุนยาอาจจะลำบากบ้างอาจจะอะไรบ้างแต่วันอาคิเราะห์ใครที่มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไปคนนั้นคือคนที่บุกเป็นบุคคลที่ได้รับความสำเร็จในชีวิตของเขา เช่นเดียวกันท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่งท่านมูอาซไปก็ให้ท่านมูอาซเนี่ยไปเชิญชวนให้ไปเรียกร้องชาวยามันให้ <coughs> พูดคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับซึ่งท่านมูอาซซึ่งเรื่องเรื่องตรงเนี้ยมีรายละเอียดมากมายแต่ว่าผมอยากจะชี้ให้เห็นความสำคัญของท่านมูอาซ นะครับเพราะฉะนั้นท่านท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลือกซอฮาบะห์คนที่มีความรู้ความเข้าใจไป ไม่ใช่ใครอยากจะไปก็ไปนะอ่าไปไป ไปเป็นนักเผยแพร่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลือกคนที่มีความรู้ความเข้าใจก่อน เพราะอันนี้เป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ากุลฮาซิฮิซะบีลีอัดอูอิลัลลอฮิอะลาบะซีเราะติน นะครับนี่คือแนวทางของฉันมุฮัมมัดประกาศไปเลยนี่คือแนวทางของฉัน นะครับ กุลฮาซิฮิซะบีลีอัดอูอิลัลลอฮิอะลาบะซีเราะตินก่อนที่ฉันจะมาเรียกร้องพวกท่านเนี่ยฉันจะเรียกร้องพวกท่านไปสู่ความรู้แจ้งเห็นจริง รู้เสียก่อนแล้วค่อยไปบอกนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะ บอกสิ่งใดกับใครก็แล้วแต่จะสั่งสอนสิ่งใดกับใครก็แล้วแต่นั้นเป็นสิ่งที่ศาสนาสนับสนุนนะครับการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่ความดีเนี่ย เป็นสิ่งที่ศาสนาเชิญชวนว่ามันอัฮซะนุกอลัมมิมันดะอาอิลัลลอฮิวะอามิลซอลิฮาจะมีใครดีไปกว่าคนที่ มีคำพูดที่ดีก็คือเชิญชวนไปสู่อิสลามนะครับเพราะฉะนั้น แต่การที่จะเชิญชวนไปสู่อิสลามได้ก็ต้องมีความเข้าใจในเรื่องของอิสลามอย่างถ่องแท้เสียก่อนเพราะถ้าเกิดเรายังไม่มีความรู้ที่ถ่องแท้ไปเผยแพร่ เราอาจจะนำสิ่งที่ไม่ใช่อิสลามที่มันอาจจะเจือปนอยู่ในอิสลามเนี่ยไปบอกกล่าวนำไปเผยแพร่นำไปแพร่ขยายในสังคมที่เขายังไม่มีความรู้มันก็จะทำให้เกิดความเขาเรียกว่าชวาอิบ นะครับความสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์เกิดขึ้นในอิสลามของเราเพราะฉะนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยส่งท่านมูอาซไปนะครับอ่ะกลับมาที่หะดีษบทของเรา ในกรณีนี้นั้นท่านมูอาซนะครับท่านมูอาซเล่าให้ฟังว่า กุนตุรดีฟันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบริบทที่ขณะนั้น นะครับท่านมูอาซบอกว่าฉันน่ะขี่ลานะครับขี่ลา ขี่ลาซ้อนท้ายท่านนบีก็หมายความว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย กำลังจะเดินทางไปณที่หนึ่ง นะครับเดินทางไปณที่หนึ่ง อะลาฮิมาริแล้วท่านก็ขี่ลาตัวหนึ่งไป นะครับ ในขณะที่ท่านขี่ลาเนี่ยท่านก็ให้ท่านมูอาซเนี่ยขี่ลาซ้อนท่านไปด้วยก็คือนั่งไปด้วยกันสองคนบนลาตัวเดียว นะครับ ท่านพี่น้องต้องเข้าใจก่อนว่าพาหนะในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย มี <coughs> อยู่หลายรูปแบบด้วยกันซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์ ทั้งหมดแหละครับเป็นสัตว์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นม้าเป็นลาเป็นอูฐนะครับหรือไม่งั้นก็เดินเท้า หรือไม่งั้นก็เดินเท้าซึ่งการเลือกใช้พาหนะในสมัยของท่านรอซูลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ถ้าสถานการณ์ที่มันไม่ได้เดินทางไกลอะไรมากนะครับไม่ได้เดินทางไกลอะไรมากไม่ต้องรีบร้อน นะครับท่านก็จะขี่ลาเช่น ออกจากเมืองมะดีนะห์ออกไปออกไปชานเมืองอย่างเงี้ยเดินทางไปสัก กิโลสองกิโลท่านก็จะขี่ลาไปเพราะลามันเดินช้าแต่มันเป็นสัตว์ที่มีความอดทนฮะเดินไปเรื่อยเฉอยของมันอย่างนั้นแหละ นะครับก็จะขี่ไปแต่ถ้าเกิดต้องเดินทางไกลจากเมืองนี้ไปอีกเมืองหนึ่งเป็นหลายร้อยกิโลนะจากจากมักกะฮ์จากมะดีนะห์ไปมักกะฮ์จากมักกะฮ์ไปตอเอฟจากมะดีนะห์ไป ทางไหนล่ะทางกอซีมทางอะไรก็แล้วแต่ซึ่งต้องใช้เวลา ในการเดินทางพอสมควรเนื่องจากระยะทางมันไกลเนี่ยก็จะเป็นการขี่โดยใช้อูฐ เพราะอูฐเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ มีความอดทนนะครับท่านพี่น้องก็คงทราบกันดีว่ามันกินน้ำทีนึงก็อยู่ได้นานนะกินหญ้าทีนึงก็อยู่ได้นานนะครับก็ต้องเดินทางผ่านผ่านทางทะเลทรายหรืออะไรเนี่ยอูฐจะเหมาะสมที่สุดไม่ลาไม่สามารถที่จะเดินทางในลักษณะแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดการเดินทางที่ต้องใช้ความเร็ว ก็ต้องเลือกใช้ม้า นะครับเพราะฉะนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถ้าถ้าเทียบ ถ้าคิดจากตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าการเดินทางของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้งนี้ยังอยู่ในเขตเมืองมะดีนะห์อยู่อาจจะอยู่ในเขตตัวเมืองเองหรือว่าออกไปชานเมืองนิดนึงหรือตรงไหนก็แล้วแต่ที่สำคัญอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะฮะว่าจะจะเดินทางไปไหนแต่ที่สำคัญก็คือตอนนั้นท่านขี่ลาอยู่แล้วก็มีท่านมูอาซเนี่ยขี่ ซ้อนท้ายท่านไปด้วย นะครับ ฟะกอละลีท่านมูอาซก็เล่าว่า ท่านมูอาซท่านมูอาซก็บอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถามฉันขึ้นมาว่ายามูอาซ อ่ามูอาซเอ้ย อะตะดรีมาฮักกุลลอฮิอะลัลอิบาด วะมาฮักกุลอิบาดิอะลัลลอฮ์ อยู่ๆท่านรอซูลก็ ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ทราบว่ามีการพูดคุยกันในเรื่องใดกันหรือเปล่าระหว่างสองท่านนี้ก็คือท่านรอซูลกับท่านมูอาซ แต่สิ่งที่ท่านมูอาซรายงานมาก็คือมูอาซ รอซูลพูดกับท่านว่ามูอาซ รู้ไหมมาฮักกุลลอฮิอะลัลอิบาด อะไรคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะต้องได้จากบ่าวของพระองค์ ฮัก ถ้าในภาษาไทยเราเราจะหมายถึงสิทธินะครับหมายถึงสิทธิอันชอบธรรม ฮุกูก นะพอเวลาท่านพี่น้องที่เห็นหนังสือภาษาอาหรับเนี่ย จะเขียนไว้ด้านนั้นฮุกูกุลมะห์ฟูซะห์นะครับ ที่เขาเรียกว่า สิทธิที่มีการจดทะเบียนเอาไว้ นะครับ มาฮักุลลอฮิอะลัลอิบาดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีสิ่งใดบ้างที่พระองค์ย่อมจะต้องได้รับจากบ่าวของพระองค์ วะมาฮักุลอิบาดิอะลัลลอฮ์และอัลลอฮ์แล้วบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีสิทธิ์อะไรที่จะได้จากอัลลอฮ์บ้างพูดง่ายๆว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็บ่าวของพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้างเขาขึ้นมาเพื่อให้ทำอิบาดะห์เนี่ย อัลลอฮ์ต้องการอะไรจากบ่าวของพระองค์แล้วบ่าวของพระองค์จะได้อะไรจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือความหมายคำถามโดยสรุปย่อๆที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถามท่านมูอาซในในที่นี้ กุลตุอัลลอฮุวะรอซูลุฮูอะลัม มุอาซ ไม่ได้คิดเลยฮะ มุอาซบอกตอบแบบไม่ต้องคิดเลยว่าอัลลอฮุวะรอซูลุฮูอะลัม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลนั้นย่อมเป็นผู้ที่รู้ในคำตอบดีมากที่สุด ท่านพี่น้องครับเห็นไหมครับ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามเลือกถามคนที่พระองค์เนี่ย มั่นใจว่าเป็นคนที่ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของอิสลามละ แต่ที่ถามแบบนี้ไม่ได้ต้องไม่ได้ต้องการที่จะถามเพื่อที่จะหาคำตอบ ไม่ได้ถามเพื่อเอาคำตอบจากท่านมุอาซนะ แต่เป็นคำถามที่มีมาเพื่อ ให้ท่านมุอาซดึงความสนใจของท่านมุอาซเพื่อให้ท่านมุอาซเนี่ยโฟกัสมาที่คำที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะบอกต่อไปนี้ ถ้าอยู่ๆท่านพี่น้องลองคิดดูแล้วกันถ้าเกิดเราบอกว่านะครับเรากำลังพูดกับใครอยู่สักคนหนึ่งอยู่ๆบอกอะไรไปบางทีคนที่เราต้องการจะพูดกับเขาที่เขารับฟังไปจากเราเนี่ยเขาอาจจะยังไม่เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะรับข้อมูลไปได้ทั้งหมดอาจจะเป็นเพราะไม่ได้สนใจหรือว่าติดงานอื่นอยู่หรือว่ามีภารกิจอย่างอื่นอยู่พูดง่ายๆว่าความคิดของเขายังไม่ได้อยู่กับเรา แต่ทันทีที่เราโยนเป็นคำถามไป ถ้าเป็นคำตอบถ้าเป็นคำถามที่เขารู้คำตอบอยู่แล้ว มันก็จะง่ายแต่ถ้าเกิดเป็นคำถามที่เขายังไม่รู้คำตอบเขาอยากจะรู้เอ๊ะแล้วมันจะหมายถึงอะไรนะเช่นเดียวกันท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ใช้วิธีนี้กับท่านมุอาซ มุอาซรู้ไหม อัลลอฮ์ต้องการอะไรจากบ่าวของพระองค์แล้วบ่าวของพระองค์เนี่ยจะได้อะไรจากพระองค์บ้าง มุอาซ ท่านจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่แต่ด้วยกับการมีมารยาทของท่าน คนท่านมุอาซเข้าใจเลยว่าท่านรอซูลต้องการกำลังจะสอนแบบนี้ก็เลยตอบไปว่าอัลลอฮุวะรอซูลุฮูอาลัมอัลลอฮ์ทรงรู้ดียิ่งและและรอซูลของท่านก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคำตอบนี้ให้ท่านรอซูลเป็นคนเฉลยเองแล้วกันความหมายโดยโดยสรุปของท่านมุอาซแบบนี้แหละ นะครับ ก็ละท่านรอซูลก็เลยตอบกับท่านมุอาซว่าฮักกุลลอฮิอะลัลอิบาด สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องได้จากบ่าวของพระองค์ นะครับ อันยะบูดูฮุวะลายุชริกูบิฮิชัยอา ก็คือการที่บ่าวของพระองค์นั้นจะต้อง ทำอิบาดะห์ต่อพระองค์และไม่ตั้งภาคีต่อพระองค์ในการทำอิบาดะห์นั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยมากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่ ซึ่งอันนี้สอดคล้องกับอายะห์แรกเลยนะครับที่ ผมได้นำเอามาเรียนกับท่านพี่น้องก็คือวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมามนุษย์และยินเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อเหตุผลใดทั้งสิ้น พระองค์ทรงสร้างทั้งสองสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อย่างมีเอกภาพต่อพระองค์นั่นเอง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการจากบ่าวของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ต้องการอะไรเลยไม่ได้ต้องการ สร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นกองทหารของพระองค์เพื่อให้พระองค์ทรงดูมีอำนาจบารมีมากขึ้นเปล่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างหรือไม่สร้างบารมีอำนาจของพระองค์ก็ทรงมีอยู่เท่าเดิมไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮ์พึงจะได้จากบ่าวของพระองค์ ฮักอันนี้ ถ้าเราจะเรียนกันแล้วเขาเรียกว่าฮักกุลอิลซาม ก็คือเป็นสิ่งเป็นหน้าที่ที่จะต้องได้จากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องได้จากพระองค์ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงบางคนอาจจะไม่ทำอาจจะไม่มีไม่ไม่ปฏิบัติในฮุกูกอันนี้ก็แล้วแต่ ในหน้าที่อันนี้ก็แล้วแต่ แต่นี่คือสิ่งที่เป็นหน้าที่นะครับ เหมือนเหมือนเหมือนถ้าเป็นประเทศไทยบ้านเราก็คือ ในกรณีของ ไม่ว่าจะเป็นการเกณฑ์ทหาร หรือว่าการจ่ายภาษี นะครับอันนี้เป็นหน้าที่ที่พลเมืองไทยที่มีคุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์จะต้องทำหน้าที่สองสิ่งนี้นะครับชายไทยที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะครับจะต้องเข้ารับการคัดเลือกเพื่อที่จะ บรรจุเป็นทหารนะครับนี่เป็นหน้าที่ของ คน คนไทยทุกคน เหมือนการเสียภาษีแหละครับ คนที่มีรายได้ในระดับที่ มีการกำหนดเอาไว้ก็จะต้องมีการเสียภาษีในระดับ ลดหลั่นกันไปแตกต่างกันไป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ก็ท่านพี่น้องก็จะเห็นว่าบางคนก็หลีกเลี่ยงที่จะเป็นทหารบางคนก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่จ่ายภาษีโดยวิธีการต่างๆนานาเหมือนกันครับ ฮักกุลอิลซามอันนี้มันเป็นหน้าที่ที่คนจะต้องมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บ่าวจะต้องทำต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว โดยไม่ตั้งภาคีใดๆกับพระองค์ วะฮักกุลอิบาดีอัลลอฮ์และถ้าเกิดบ่าวคนนั้นทำได้ทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วสิ่งที่เขาคนนี้สมควรที่จะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คืออัลลายุอัซซิบะมันลายุชริกะบิฮิชัยอา ก็คือใครก็ตามที่ไม่ตั้งภาคีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ไม่ทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการทำอิบาดะห์นั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะต้องไม่ลงโทษเขา อันนี้เป็นฮุกูกตะฟัดดุลวัลอินอาม เป็นเรื่องที่ คนที่เป็นบ่าวนั้น พึงจะได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามคำสัญญาของพระองค์แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นหน้าที่ที่อัลลอฮฺจะต้องมอบให้เปล่าฮะแต่เป็นความอินอามเป็นความการมอบให้เป็นการประทานให้เป็นการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์นั้นอยากจะให้บ่าวของพระองค์นั้น เขาเรียกว่าสร้างแรงกระตุ้นนะครับเป็นสร้างแรงจูงใจให้บ่าวของพระองค์นั้นทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อย่าง ไม่มีภาคีใดๆในการทำอิบาดะห์นั้น พอท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบแบบนี้แล้วกุลตุ มูอาซดีใจมากเลย ยารอซูลุลลอฮ์อัฟลาอุบัชชิรุนนาสรอซูลฉันเอาเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นเลยดีกว่าไหม ถ้าถ้าทุกคนรู้ว่าถ้าตัวเองไม่ทำชิริกแล้วจะต้องได้รับได้รับสวรรค์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่โดนลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยฉันเอาเอาเรื่องนี้ไปบอกกับทุกคนเลยไหมท่านรอซูลบอกว่าลาลาตุบัชชิรฮุม อย่าเพิ่งไปบอกเขานะลักษณะแบบนี้อย่าเพิ่งไปบอกเขานะฟายัตตะกิลูเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดเราเอาเรื่องแบบนี้ไปบอกเนี่ย คนที่เขายังไม่มีภูมิความรู้ในอิสลามที่แท้จริงยังไม่ลึกซึ้งในเรื่องของอิสลามเนี่ยอีมานยังไม่แน่นจริงๆเนี่ยคนพวกนี้นะจะยึด หรือว่าจะทำยึดแค่ข้อนี้แค่ข้อเดียว รู้แล้วว่าเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ทางออกไว้แล้ว คนก็จะไปยึดติดอยู่กับประเด็นนี้แค่ประเด็นเดียวแล้วก็จะทำให้ความบกพร่องเกิดขึ้นในอามัลอิบาดะห์ของเขานะครับเพราะฉะนั้นจากหะดีษบทนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชี้ให้ท่านมุอาซเห็นเลยว่า ถ้าเราไม่ตั้งถ้าเราทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยไม่มีชิริกใดๆในการทำอิบาดะห์นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้อภัยโทษกับเราจะได้ให้ทำให้เรานั้นได้เข้าสู่สวงสวรรค์ของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายโดยสรุปของหะดีษบทนี้อินชาอัลลอฮ์จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดอีกเยอะแยะนะครับในโอกาสต่อไปในตอนต่อไปผมจะนำเอารายละเอียดเนี่ยมาพูดคุยกับท่านพี่น้องให้ลึกซึ้งมากกว่านี้สำหรับวันนี้คงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
قال لا تختصمون لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.